ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็คนะจ๊ะเราอยู่กับ ตลาดน้ำของค่าย พี จี นี่แหละมันอ่านว่า Thai Royal Wonder ป่ะนี่เป็นไงเก่งด้วยกูภาษาอังกฤษ อ่ะก่อนอื่นก่อนใดเลย อย่าลืมนะจ๊ะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์วันนี้ไม่มีอะไรพูดมากเลยป่ะ เริ่มเกมกันเลยดีกว่าอ่ะเอาทุนมาที่ สามพัน เหมือนเดิมเลย bet ร้อยเหมือนเดิม เอ้ยโถเอ้ยกำลังจะพูดเลยว่าลองเซิร์ฟเซิร์ฟสักครั้งสองครั้ง ครั้งเดียวมาเลยอีกแล้วอ่ะ ธรรมดาที่ไหนแล้วได้เพิ่มอีกสักตัวมันจะดีมากเลยนะ กินน้ำหน่อยคอแห้งเอ้ามาว่ามาจริงว่ะ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวจริงว่ะสิบสี่ครั้งไป เออ แต่ช่วงเนี้ยเกมตลาดน้ำมาจริงนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่ามาจริงๆ โอ้ยสิบนี่ไงสิบมาด้วยเป็นไง y คูณสาม y สาม y คูณสามไม่ใช่ y บวกสามอืมประมาณนั้นแหละเอ้าไปขึ้นไปบวกห้า บวกอีกหก คูณหกไม่ใช่เออคูณหก อุ้ย y ยังมา y สามตัวมาว่ะ เอ้ามันยังไหลเรื่อยๆเลยว่ะ คูณสิบไปแล้วมึง คูณสิบไปแล้ว สองพันสองร้อยห้าสิบ คูณสิบไปแล้ว อื้อหือขึ้นคูณสิบเอ็ดขึ้นคูณรัวๆเลย เอาไปไหลกันไปรัวๆเอามาห้าพันหก เอาดิวะ ต้องบอกแล้วไม่ธรรมดาเนี่ยมาขนาดเนี้ย รางวัลก้อนโต super mega win จบไปที่ เจ็ดพัน ไปแล้วตอนนี้ แปดพัน เก้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท เฮ้ย นี่ไม่ใช่น้อยๆนะ เอ้ายังเหลืออีกตั้งเก้าครั้ง ยังไงยังไหลได้อยู่ไหม หกครั้งโอ้ยทักทักไปเหลือเก้าครั้งหลุดเลยเงียบเลย เอ้าซะหน่อย อ้าว โหไม่มาจริงแต่ไม่เป็นไรเราได้กำไรแล้วไง ถูกปะเอ้ยนี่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 ไม่ไม่มาว่ะ เอาสิริรวม scatter หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบห้าบาทเออ ไม่ธรรมดาว่ะถูกปะ เอาอีกแล้วเหรอ เอากันอีกแล้วเหรอ ของจริง เอ้ย เอ้ย แถวเดียว เอ้ย แถวเดียวก็มา มาสิบสองครั้ง นั่งดูกันไปยาวๆเลยทีนี้ เมื่อกี้ก็ได้กำไรมาหมื่นสองแล้วนะ ถูกป่ะ เราทุนมาสามพัน เออ หมื่นสองแล้วกำไร อุ้ย มะม่วง นี่แม่ค้าไม่เค็มนะ แม่ค้าไม่ได้ขายเกลือนะ อย่างน้อยแม่ค้าไม่โกงตาชั่งแน่นอนรอบนี้ เอามา ตัว เอ ก็มาว่ะ ยังได้อยู่คูณสาม คูณสี่ คูณสี่ไปก่อนแล้วคูณห้า คูณห้ายังไม่มา ห้าร้อยสามสิบห้าบาท ยังไง ยังไง โอ้ยนิ่งเลยว่ะ สงสัยแจกรอบแรกเยอะไปแล้ว ห้าสิบบาท หกร้อยบาท เอายังได้อยู่ เก้าร้อยสี่สิบห้า คูณแปดไปแล้วมึง <coughs> คูณเก้า คูณสิบไหมล่ะ อือหือ มันนึกว่าคูณสิบต่อ เอ้า สองพันห้า สองพันห้ามาก่อน เหลืออีกสามครั้ง โอ้โห มาครั้งสุดท้ายยังไง นิ่งไปแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ เท่าไหร่ สามพัน นี่เท่า เท่าทุนและเท่าทุนอีก เท่าทุนและเท่าทุนอีก หมื่นห้าไปแล้วมึง เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกินไป เกินไปแล้ว เอ้า ดูแล้วสนใจลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะ โห ดูมันเข้า มันเข้ารัวๆเลยเว้ย เอาวายคู่ด้วยมึง แถวสองแถวเลยวาย เอาวายสามแถวต่อเลยทีนี้ ยาวเลยมึงทีนี้มา ยาวไปอีกกี่ปลาหมึก อืม รางวัลก้อนโตไปก่อนเลยเปิดมาสปินแรก สองพันเก้าร้อยสิบบาท โอ้โห ถึงเวลาแจกมันแจกสองหมื่นแล้วมึง ถูกปะ ไหนดูสิ แม่ค้าขายอะไรบ้างเนี่ย พักเผือกก็ไม่เข้า ปลาหมึกเข้าไปทีเดียวเมื่อกี้ โอ้โห เสียดายวาย เห็นขอบทองไหม เสียดายวายเลย เอายัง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 เปลี่ยนเป็นวายอยู่ ชมพู่ ชมพู ชมพู ชมพู่ไม่แตก เอาไม่เป็นไรรางวัลก้อนโตอยู่ดีแล้ววะ สองพันหกร้อยห้าสิบบาทคูณสิบเอ็ด เหลืออีกสามครั้ง มา อ้าวโห มายังได้อยู่ ยังไหลๆกันอยู่มา เอาดูมึงดูมึงดูมันแตก คูณสิบสี่ไปแล้ว บ้าปะเนี่ย สองพันเจ็ด อีกสองครั้ง คูณสิบห้า top form สุดๆ เกมนี้ อ่ะ โหสิริรวมทั้งสิ้น แปดพันห้าร้อยหกสิบ บาท อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลย ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ กดสมัครกันด้วยนะ วันนี้เป็นไง top form ไหมตลาดน้ำ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย